สวัสดี ชาว YouTube นะครับผมกับช่องเอิ้นเบิร์ดก็ได้ครับ วันนี้ มี ได้จ้างรถไถนะครับ <coughs> มา ทำคันนานะครับ เพราะนาส่วนนี้ของผมครับ มันเอียงอยู่นะครับ ผมก็ต้อง มันปรับยากเนาะก็เลย ให้น้าแกมาทำคันนาให้ นะครับ แต่ก็จะแบ่งตรงนี้ นาผืนนี้ห้าไร่นะครับ ก็จะมาทำคันนา นี่ครับ เริ่มแล้วครับผม ตัดคันนานะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยครับ ใช้รถไถฟอร์ดคันใหญ่นะครับ หกพันหกร้อย นะครับ มา ไถนะครับ หกพันหกร้อย ความแรงของ หกพันหกร้อย เรารู้กันอยู่แล้วครับ ไอ้ฟอร์ด ฟอร์ด <laughs> ไปเลยครับ เริ่ม เริ่มการ ไถ ทำคันนาแล้วครับผม จะต้องทำคันนา เพราะนาส่วนนี้ครับของผม มันไม่เสมอกันนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหลุมตรงนี้ ตรงกลางจะเป็นหลุมตรงนี้นะครับ เลยให้แกมากั้นไว้ แล้วนา เวลาที่ทำนานะครับ น้ำมันจะอยู่ครึ่งเดียว ข้าวมันก็เสียหายนะครับ ก็เลยกั้นไว้ ถ้าอันไหนมันเสียแล้วก็ค่อยๆทยอยเอานะครับ ค่อยซ่อมค่อยเซมไปเอานะครับโอ้ย อืมตกหลุม กำลังปั้นซ้ายปั้นขวา ทีนี้เราจะได้มีคันนาเป็นของเราแล้ว มาดูกันว่า แกจะปั้นสวยไหม <laughs> มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ทีนี้ผมก็จะได้ปรับนาง่ายเนาะ ตรงไหนสูงผมก็จะกวาดลงไปให้หมด ก็บ่โดนนะครับ โอ้แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว เพราะว่าต้องทำอีกมุมนึงฝั่งนู้นนะครับ บ้านอีกฝั่งนึง ดันเอาดันเอาเลย ดันไปลูกพี่ดันไป ดันไปเลยฮะดันไปเลย กางร่มซะหน่อยร้อนแล้ว เสียรถไถคันนี้มีฟอร์ดสองคันครับ เสียยศเรียกก็เรียกกัน ตอนนี้กำลังเก็บลายนะครับ <coughs> ที่แกไถดินออกขึ้นมาพ้นไว้นะครับ ทำทีละฝั่ง นาฝั่งนั้นนะมันสูงครับของผมอ่ะ ตรงนี้มันจะลาดเป็นตะแคงนาตะแคงนะครับ ดีนะแกไถลายนี่ สวยงามเลยชอบ แล้วผมใช้รถ อีขุบนะครับถ้ามีน้ำนะครับ ใช้อีขุบตีเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนา นะครับผม นี่นะครับคันนาใหม่นะครับผม รถไถก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม กับเอิ้นเบิร์ดก็ได้นะครับผม สารพันคลิปทั่วไปนะครับผมสนุกสนานสาระ เฮฮามีทุกรูปแบบนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับเอิ้นเบิร์ดก็ได้ครับ